66 ไปปราศัยไปหาเสียงหลายจังหวัดเลยครับ ไม่เคยมีครั้งไหนเลยมีคู่บ่าวสาวมานั่งฟังปราศัยด้วยขอเสียงปรบมือให้คู่บ่าวสาวหน่อยครับวันนี้ครับ นะครับวันนี้นะครับเจ้าบ่าวนะครับเจ้าบ่าวของเราคุณพีรพันธ์เจ้าสาวของเราคุณวรางคณาสุรางคณานะครับคุณแพทนะครับ กับคุณแพทกับคุณ โตโต้นะครับทั้งสองท่านก็เป็นวันมงคลพอดีพอดีกับที่พวกเรามาประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งครั้งนี้พอดีนะครับขอให้พวกเราช่วยปรบมืออวยพรส่งความหวังดีให้กับคู่บ่าวสาวหน่อยครับขอบคุณครับ
มือดังๆอีกครั้งกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจดังๆ
เอาไหนขอเสียงกันหน่อยครับสมเด็จเอ้ย กาฬสินธุ์เอ้ย คนจนเอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากที่สละเวลามาพบปะกับพวกเรานะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ผมผ่านการเลือกตั้ง 62ผมผ่านการเลือกตั้ง 66 ไปปราศัยไปหาเสียงหลายจังหวัดเลยครับ ไม่เคยมีครั้งไหนเลยมีคู่บ่าวสาวมานั่งฟังปราศัยด้วยขอเสียงปรบมือให้คู่บ่าวสาวหน่อยครับวันนี้ครับ นะครับวันนี้นะครับเจ้าบ่าวนะครับเจ้าบ่าวของเราคุณพีรพันธ์เจ้าสาวของเราคุณวรางคณาสุรางคณานะครับคุณแพทนะครับ กับคุณแพทกับคุณ โตโต้นะครับทั้งสองท่านก็เป็นวันมงคลพอดีพอดีกับที่พวกเรามาประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งครั้งนี้พอดีนะครับขอให้พวกเราช่วยปรบมืออวยพรส่งความหวังดีให้กับคู่บ่าวสาวนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มัดแน่นๆเลยแม่มัดแน่นๆเลย ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับที่มาพบปะพูดคุยกันวันนี้ขออนุญาตแนะนำด้านซ้ายมือของผมอีกครั้งนะครับทนายอ้ำจากพรรคประชาชนครับ ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ห้ามไม่อยู่แล้วทุกคนทีแรกก็กะว่าจะให้ปราศัยก่อนนะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้นะครับถ้าท่านใดที่จะมีพวงมาลัยพระขม้าผูกก่อนนะครับส่วนถ่ายรูปเอาไว้ทีหลังนะครับเนาะเดี๋ยวไปถ่ายรูปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวให้คุณเอกธนาธรได้ปราศัยก่อนนะครับเอาเป็นพวงมาลัยกับพระขม้าก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนถ่ายรูปเรามีเวลาครับเรามีเวลาให้เยอะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจนะครับจากพี่น้องชาวสมเด็จโอ้ พักแล้ววันนี้ผู้แทนเอ้ยเขาทนายอ่ำเจ้าจะเป็นผู้แทนแท้ๆนะวันนี้ แม่นว่าพี่น้องแม่นว่า เมื่อวานอยู่ท่านสกลนครครับเมื่อก่อนอยู่มุกดาหารครับนะครับบรรยากาศของพรรค ประชาชนรอบนี้คึกคักนะครับต้องบอกว่าคึกคักยิ่งกว่าปี66อีกนะครับเดี๋ยวเรามาฟังนะครับว่ามันจะคึกคักอย่างไรเป้าหมายของพวกเรามันจะถึงเส้นชัยนะมันอีกไม่นานแล้วนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวผู้ใดพร้อมแล้วก็ไปนั่งหมองเก้าเด้อ ไปนั่งหมองเก้าครับไปนั่งหมองเก้าสักก่อน นะครับเดี๋ยวให้ทาง หัวหน้าพรรคนะครับหรือว่าผู้ช่วยหาเสียงของพวกเรานะครับได้ พบปะปราศัยกับพี่น้องก่อนนะครับ ส่วนการถ่ายรูปนะครับทีมงานเอาพวงมาลัยออกจากข้อหัวหน้าได้จังเลยนะสูงโบขอบคุณครับขอบคุณครับออกสักครึ่งหนึ่งครับไม่เป็นไรครับนะครับก็ยังมีพวงอื่นอยู่นะครับ อีก2 นาทีครับอีก2 นาที โอ้กำลังใจล้นหลามจริงๆนะครับนี่คือกำลังใจของพวกเราครับ เขาก็ไม่ได้ซื้อกินได้พี่น้องไปหาเสียงบ้านไหนเพิ่นจะเอิ้นกินเขาก็ลุกไปกินแล้วเพิ่นได้ผมก็ได้ แต่น้ำเพิ่นก็มีให้ครับผลไม้รากไม้บางท่านก็ได้หลายครับวันนี้ครับ นะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวเอาละครับคราวนี้ก็คงจะเป็นการปราศัยของทางคุณเอกธนาธรนะครับขอบคุณโดยเฉพาะคู่บ่าวสาวเนี่ย คือแต่งได้มือแต่ว่า นะครับไปแต่งไม่ได้เป็นไปไม่ได้แล้วละขอบคุณครับขอบคุณครับสุรมาครับ
ในนรกเลยเหรอ
โอ้ ลุงบาสลงบังบาเข้ามาเลยปะเนี่ย เอาไปยังเมื่อกี้ท่าท่านเดี๋ยวจะออกที่หลังดอกโอ้ยทำไมขอบคุณหลายๆ
อะไร อะไร อะไรเนี่ย เอาพัสโลมาใส่ทุกคน
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอเอาออกนิดนึงนะครับ
คอยดูเมื่อกี้คนตัด ดู ดูข้างหลังนี่ตุงมากเลย ในไลฟ์หัวเราะกันใหญ่เลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอขอบคุณการต้อนรับอย่างอบอุ่นของพ่อแม่พี่น้องวันนี้นะครับวันนี้ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งจริงๆที่ได้มาอยู่ที่นี่ผมขอใช้เวลาสักครู่เดียวนะครับไม่เกิน 15-20 นาทีพูดถึงนโยบายการพัฒนาบ้านการพัฒนาเมืองของพวกเราพรรคประชาชนนิดหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับอีกไม่กี่วันอีก20 กว่าวันเท่านั้นเองนะครับก็จะถึงวันเลือกตั้งแล้วตื่นเต้นกันไหมครับว่าเลือกตั้งรอบนี้ผลการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยจะเดินหน้าไปในทิศทางไหนตื่นเต้นกันไหมครับ เอากันให้ชัดๆรอบนี้จะได้เข้าใจตรงกัน เลือกตั้ง2 ครั้งที่ผ่านมา ผลการเลือกตั้งกับผลการจัดตั้งรัฐบาลไม่เหมือนกัน ไม่สอดคล้องกัน ผลการเลือกตั้งในปี 62 พรรคเพื่อไทยชนะเป็นอันดับหนึ่งแต่ตั้งรัฐบาลไม่ได้ ผลการเลือกตั้งปี 66 พรรคก้าวไกลชนะเป็นอันดับหนึ่งแต่จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ เพราะมีสมาชิกวุฒิสภา ร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีด้วย พ่อแม่พี่น้องครับหลายคนเสียใจ จนถึงวันนี้ไปมาหลายตลาดไปมาหลายอำเภอรอบนี้ธนาธรเสียใจจังเลย ที่พรรคก้าวไกลวันนั้นตั้งรัฐบาลไม่ได้พิธานี่คือความสำคัญของการเลือกตั้งครั้งนี้พ่อแม่พี่น้องครับการเลือกตั้งครั้งนี้สมาชิกวุฒิสภาไม่มีอำนาจร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีแล้วและจะเป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปีที่เสียงของประชาชนจะกำหนดอนาคตของประเทศนี้ 15 ปีหมายความว่ายังไงพ่อแม่พี่น้องอาจจะหลงลืมกันไปแล้วครั้งสุดท้ายที่เสียงของประชาชนตั้งและกำหนดรัฐบาลได้เองคือปี 2554 2554 นะครับพ่อแม่พี่น้อง 15 ปีมาแล้วเลือกตั้งครั้งนั้นถ้าใครจำได้ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่เสียงของประชาชนตั้งรัฐบาลได้เอง ผ่านมา 15 ปีแล้ว ดังนั้นนี่คือความสำคัญของการเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ เลือกตั้งครั้งนี้ไม่มีเสียงสวมาตั้งรัฐบาลให้ไม่มีเสียงของสมาชิกวุฒิสภามาร่วมโหวตนายกรัฐมนตรี ดังนั้นอนาคตของประเทศไทยจะเป็นอย่างไร ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราแล้วครับ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนเลยนะครับ ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้พูดถึงความสำคัญของการเลือกตั้งครั้งนี้แล้วครั้งแรกในรอบ 15 ปีที่เสียงของประชาชนจะกำหนดอนาคตประเทศไทยด้วยตัวเอง มาพูดกันหน่อยว่าเหตุผลว่าทำไมท่านควรจะต้องเลือกพรรคประชาชน ประการที่หนึ่งครับ นโยบายของพรรคประชาชนรอบนี้คิดมาดีคิดมาอย่างรอบคอบ ตั้งแต่สมัยปี 62 อนาคตใหม่ปี 66 พรรคก้าวไกลปีนี้ 69 พรรคประชาชนพวกเราพัฒนา ข้อมูลความรู้ประสบการณ์ จนกลั่นกรองออกมาเป็นนโยบายที่เราเชื่อว่าตอบโจทย์ปัญหาความท้าทายของประเทศจริงๆ ผมยกตัวอย่าง 2-3 ให้ดู 2-3 นโยบายนะครับ นโยบายตัวแรก นี่ เลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัด พ่อแม่พี่น้องครับ ผมเป็นคนกรุงเทพ ผมได้เลือกผู้ว่า ราชการจังหวัดของผมเอง พ่อแม่พี่น้องเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไม กรุงเทพได้เลือกผู้ว่าอยู่จังหวัดเดียว เคยสงสัยไหมครับ ผมคนกรุงเทพ ได้เลือกผู้นำจังหวัดของผมเอง ผมคนกรุงเทพได้เลือกพ่อเมืองของผมเอง และในกรุงเทพ ตอนแข่งขันเลือกผู้ว่ากัน เขาก็มาประชันวิสัยทัศน์กันครับผู้ว่าคนนี้จะทำให้กรุงเทพไม่มีคอร์รัปชันผู้ว่าคนนี้จะทำให้กรุงเทพเป็นเมืองสีเขียวผู้ว่าคนนี้จะมาดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างนั้นอย่างนี้การเลือกตั้งมันทำให้เกิดการรับผิดรับชอบต่อประชาชน แต่พ่อแม่พี่น้องจังหวัดอื่นทั่วประเทศไทยผู้ว่ามาจากการแต่งตั้ง ใครแต่งตั้งให้ท่าน ส่วนกลางที่กรุงเทพ ใครจะมาเป็นผู้ว่าที่กาฬสินธุ์ท่านไม่ได้เลือกเองนะครับคนกรุงเทพเขาเลือกให้ นี่ เขาเลือกมาเสร็จ ความเจริญก้าวหน้าของผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ ความกินดีอยู่ดีของพ่อแม่พี่น้อง เขาจะเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานได้อยู่ที่เขาปฏิบัติตามนายสั่งหรือเปล่า ไม่ได้อยู่ที่เขาดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนหรือเปล่า ดังนั้นหนึ่งในการแก้ไขปัญหาที่ต้นตอพ่อแม่พี่น้องผมเดินทางไปหลายจังหวัดบอกผมเยอะแยะไปหมดเลยทำไมจังหวัดฉันไม่พัฒนาเลยทำไมอำเภอฉันไม่พัฒนาเลย เลือกตั้งไปกี่ครั้งก็คือเก่า เคยได้ยินคำพูดนี้ไหมครับ ดังนั้นจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เราจะแก้ไขปัญหาที่โครงสร้างดึงงบประมาณและอำนาจมาอยู่ใกล้ประชาชน โดยการจัดให้มีเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัดภายใน 4 ปีของรัฐบาลประชาชน
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า